สวัสดีอีกครั้งครับ วันนี้ผมอยู่ที่ Hoover Dam นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นแดมที่ใหญ่อันดับต้นๆของอเมริกานะครับ วันนี้ก็ได้มาเยี่ยมชมนะครับ ใหญ่มากครับ ตอนนี้ผมอยู่ในฝั่งของรัฐเนวาดานะครับ มันเป็นเรื่องตลกครับผมการเจอครับ ให้ดูบรรยากาศครับ ตอนนี้ผมอยู่ฝั่งเนวาดานะครับ แล้วเดี๋ยวผมกำลังจะข้ามไปฝั่งอาริโซนานะครับ ดูนะครับ ดูป้ายนี้นะครับ สังเกตตอนนี้ผมอยู่เนวาดาครับ อ่า ตอนนี้ผมข้ามรัฐแล้วครับ อยู่ที่อาริโซนาครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อครับ ข้ามสองรัฐในเพียงหนึ่งก้าวครับ นี่อาริโซนาครับ เนวาดา ทั้งเขื่อนนี้อยู่คั่นระหว่างสองรัฐครับ ระหว่างเนวาดากับอาริโซนา มหัศจรรย์จริงๆ ครับ เดี๋ยวผมจะข้ามฝั่งไปที่อาริโซนาครับ ไปดูวิวทางโน้น เห็นฝั่งโน้นไหมครับ เดี๋ยวผมจะขับรถขึ้นไปทางโน้นนะครับ แล้วค่อยกลับลงมาทางฝั่งของเนวาดาครับ